วันนี้เรามาดูบ้านเดี่ยวราคาดีในหมู่บ้านณัฐวรรณ เริ่มต้นจากสำนักงานเขตหนองจอก บริเวณสี่แยกหนองจอก มุ่งหน้าสู่ถนนสังฆสันติสุข วิ่งบนสะพานตรงไป ระยะทางประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร เลี้ยวเข้าหมู่บ้านณัฐวรรณ ซึ่งอยู่ในซอยสังฆสันติสุขประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ เมตร บ้านอยู่ทางด้านขวามือ ถนนในโครงการเป็นถนนคอนกรีต กว้างขับขี่ปลอดภัยเดินทางสะดวก บ้านเดี่ยวหลังนี้อยู่บนเนื้อที่ หกสิบเอ็ดจุดเก้า ตารางวา หน้ากว้างของที่ดินประมาณ สิบเจ็ด เมตร มีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตร อายุประมาณ สิบเจ็ด ปี เป็นอาคาร สอง ชั้น สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ทั้งรั้วและตัวบ้านมีโครงสร้างแข็งแรง ต่อเติมในส่วนของหลังคาที่จอดรถ และห้องครัวขนาดใหญ่ พื้นบริเวณภายนอกของชั้นที่หนึ่ง ปูด้วยกระเบื้องอย่างดี และอยู่ในสภาพดีไม่ทรุด ทางด้านซ้ายมือเป็นที่ว่าง แบ่งส่วนสำหรับจัดวางแท้งน้ำ อ่างล้างมือ และเป็นลานอเนกประสงค์ ทางด้านขวาของตัวบ้านเป็นลานกลางแจ้ง ปูด้วยกระเบื้องอย่างดี ใช้เป็นลานตากเสื้อผ้า บางส่วนแบ่งเป็นสนามหญ้า และบริเวณสำหรับปลูกต้นไม้ได้อย่างลงตัว ถัดจากบริเวณลานกลางแจ้งจะเป็นส่วนของห้องครัวที่มีขนาดใหญ่ จัดแบ่งเป็นส่วนรับประทานอาหารของสมาชิกในครอบครัว และบริเวณจัดเตรียมอาหาร ต่อเติมเป็นแท่งปูด้วยกระเบื้องอย่างดี ใช้สำหรับเป็นที่วางอ่างซิงค์และเตาปรุงอาหาร ด้านล่างทำเป็นตู้เก็บอุปกรณ์และเครื่องใช้ในครัว ห้องครัวมีความโปร่งและดูแลรักษาความสะอาดง่าย ด้วยการออกแบบอย่างเรียบง่าย แต่ตอบสนองความต้องการของคนทำครัวได้อย่างดี ภายในส่วนพักอาศัยบริเวณชั้นหนึ่ง ปูด้วยกระเบื้องอย่างดี พร้อมมุงลวดเหล็กดัดสภาพดี แบ่งเป็นส่วนสำหรับนั่งพักผ่อน หรือรับรองแขกผู้มาเยือน ด้านหลังเป็นส่วนของห้องเก็บเสื้อผ้าและห้องเก็บของ บริเวณชั้นสอง มี สาม ห้องนอน ห้องนอนขนาดใหญ่ มีหน้าต่างรอบด้าน พื้นปูด้วยกระเบื้องอย่างดี มีห้องน้ำในตัว พร้อมสุขภัณฑ์ที่จำเป็น และอ่างอาบน้ำ มีหน้าต่างระบายอากาศไปยังด้านนอก ห้องนอนอีกสองห้อง พื้นปูด้วยกระเบื้องอย่างดี และมีหน้าต่างรอบด้าน ทำให้ระบายอากาศได้ดีทั้งสองห้อง และภายนอกห้องนอนยังมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้อง พร้อมสุขภัณฑ์ที่จำเป็นครบครัน บ้านเดี่ยวทำเลดี สภาพแวดล้อมดี ในราคาที่ดีที่สุดในหมู่บ้านณัฐวรรณ ต้องบ้านเดี่ยวหลังนี้เท่านั้น